สวัสดีครับ การที่สโมสรฟุตบอลทีมหนึ่งจะกลายเป็นทีมที่เก่งและแข็งแกร่งขึ้นมาได้นั้น มันก็มีวิธีด้วยกันอยู่หลายแบบ ซึ่งหนึ่งเลยก็คือการที่สโมสรจัดการปั้นนักเตะดาวรุ่งในอะคาเดมี่และทำการดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ส่วนอย่างที่ 2 นั้นคือการทุ่มเงินซื้อนักเตะเก่งๆจากสโมสรอื่นเข้าสู่ทีม ซึ่งในอย่างหลังที่กล่าวมานั้นมักจะเป็นอะไรที่นิยมมากกว่าในฟุตบอลยุคสมัยนี้ และมันทำให้การใช้เงินของสโมสรต่างๆ ขยับขึ้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณ และเมื่อลองนำมาหักลบกับรายได้ที่สโมสรขายนักเตะออกไป มันก็จะแสดงให้เห็นถึงตัวเลขที่ขาดทุนย่อยยับของแต่ละสโมสร โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 สโมสรที่ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า ขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะ ซึ่งเราจะนับตั้งแต่ในปี 2012 จนถึงปัจจุบัน หรือก็คือภายใน 10 ปีที่ผ่านมานี้ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ โดยเรามาเริ่มกันจากอันดับที่ 5 ได้แก่สโมสรอาร์เซนอล ซึ่งตัวเลขจำนวนเงินที่อาร์เซนอลใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะมานั้น ตกอยู่ที่ประมาณ 1,029 ล้านยูโร ส่วนจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากการขายนักเตะออกไป ตกอยู่ที่ประมาณ 446 ล้านยูโร โดยนักเตะที่อาร์เซนอลทุ่มเงินซื้อตัวมาด้วยราคาสูงที่สุด ได้แก่นิโคลัส เปเป้ ที่อาร์เซนอลใช้เงิน 85.2 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวมาจากลิวในปี 2019 ส่วนนักเตะที่อาร์เซนอลทำเงินขายออกจากทีมไปด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่อเล็ก อ็อกเลดแชมเบอร์เลนที่ขายให้กับลิเวอร์พูลในปี 2017 ด้วยค่าตัว 40.5 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อลองนำตัวเลขมาบวกลบกันแล้วอาร์เซนอลนั้นขาดทุนจากการซื้อขายนักเตะเป็นจำนวนเงินสูงถึง 583 ล้านยูโร สโมสรที่ขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะอันดับที่ 4 ได้แก่ สโมสรบาร์เซโลนา ซึ่งตัวเลขจำนวนเงินที่บาร์เซโลนาใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะมานั้น ตกอยู่ที่ประมาณ 1,630 ล้านยูโร ส่วนจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากการขายนักเตะออกไป ตกอยู่ที่ประมาณ 980 ล้านยูโร โดยนักเตะที่บาร์ซ่าทุ่มเงินซื้อตัวมาด้วยราคาสูงที่สุด ได้แก่ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ที่บาร์ซ่าใช้เงิน 145 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวมาจากลิเวอร์พูลในปี 2018 ส่วนนักเตะที่บาร์ซ่าทำเงินขายออกจากทีมไปด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่เนย์มาร์ที่ขายให้กับเปแอสเชในปี 2017 ด้วยค่าตัว 222 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อลองนำตัวเลขมาบวกลบกันแล้ว บาร์ซ่านั้นขาดทุนจากการซื้อขายนักเตะเป็นจำนวนเงินสูงถึง 650 ล้านยูโร สโมสรที่ขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะอันดับที่ 3 ได้แก่ สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งตัวเลขจำนวนเงินที่เปแอสเชใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะมานั้นตกอยู่ที่ประมาณ 1,445 ล้านยูโร ส่วนจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากการขายนักเตะออกไป ตกอยู่ที่ประมาณ 504 ล้านยูโร โดยนักเตะที่เปแอสเชทุ่มเงินซื้อตัวมาด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่เนย์มาร์ที่เปแอสเชใช้เงิน 222 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวมาจากบาร์เซโลนาในปี 2017 ส่วนนักเตะที่เปแอสเชทำเงินขายออกจากทีมไปด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่กอนซาโล กูเอเดสที่ขายให้กับบาเลนเซียในปี 2018 ด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อลองนำตัวเลขมาบวกลบกันดูแล้ว เปแอสเชนั้นขาดทุนจากการซื้อขายนักเตะเป็นจำนวนเงินสูงถึง 941 ล้านยูโร สโมสรที่ขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะอันดับที่ 2 ได้แก่ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งตัวเลขจำนวนเงินที่แมนซิตี้ใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะมานั้นตกอยู่ที่ประมาณ 1,699 ล้านยูโร ส่วนจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากการขายนักเตะออกไป ตกอยู่ที่ประมาณ 715 ล้านยูโร โดยนักเตะที่แมนซิตี้ทุ่มเงินซื้อตัวมาด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่แจ็ค กรีลิชที่แมนซิตี้ใช้เงิน 118 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวมาจากแอสตันวิลล่าในปี 2021 ส่วนนักเตะที่แมนซิตี้ทำเงินขายออกจากทีมไปด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่ลีลอยซาเน่ที่ขายไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกในปี 2020 ด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อลองนำตัวเลขมาบวกลบกันดูแล้วแมนซิตี้นั้นขาดทุนจากการซื้อขายนักเตะเป็นจำนวนเงินสูงถึง 984 ล้านยูโร และแล้วก็มาถึงสโมสรที่ขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะอันดับที่ 1 ได้แก่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งตัวเลขจำนวนเงินที่แมนยูใช้จ่ายซื้อตัวนักเตะมานั้นตกอยู่ที่ประมาณ 1,545 ล้านยูโร ส่วนจำนวนเงินที่พวกเขาได้รับจากการขายนักเตะออกไป ตกอยู่ที่ประมาณ 470 ล้านยูโร โดยนักเตะที่แมนยูทุ่มเงินซื้อตัวมาด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่ปอล ป็อกบาที่แมนยูใช้เงิน 105 ล้านยูโรเพื่อกระชากตัวมาจากยูเวนตุสในปี 2016 ส่วนนักเตะที่แมนยูทำเงินขายออกจากทีมไปด้วยราคาสูงที่สุดได้แก่โรเมลู ลูกากูที่ขายให้กับอินเตอร์มิลานในปี 2019 ด้วยค่าตัว 80 ล้านยูโร ซึ่งเมื่อลองนำตัวเลขมาบวกลบกันดูแล้วแมนยูนั้นขาดทุนจากการซื้อขายนักเตะเป็นจำนวนเงินสูงถึง 1,075 ล้านยูโร ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับ 5 สโมสรที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าขาดทุนย่อยยับในการซื้อขายนักเตะยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ